บ่เห็นรถ
รถก็พุ่นดีจอดอยู่พุ่นดี
บ่
ใบยางพุ่นดี
เอาไปเอาไปยังนี่
เอา มานี่แหละเป็นวัสดุในการดำเนินการนี่แหละ แล้วพุ่นสีตัวไหน
โอ้ย โอ้ย
เรือเส้นนี้เส้นเดียวคน เอาเท่านี้เนาะ เรือเส้นเดียวพอดี ครับผม
โอ้ลูกมาได้จังหวะพอดีเลยลูกมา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  โอ้ยบักลาบักค่ำบักคนขยันบักคนมัน
ประสดอีกแล้ว
เนี่ย ต้มไห้มันกะว่าย่องมันกะว่าประชด ที่เอาไหนเอา เมื่อกี้กะว่าขี้ข้านเอ้ยบ้าวขี้ข้านน้ำบ่ท่วมหูกะบ่ออกกะว่าเฮาไปจมไห้ บัดย่อง
เอาแบบ เอาแบบบ่ต้องย่องบ่ต้องจม
เออมามามาเฮ็ดงาน บัดบัดย่องกะว่าเฮาประชดอีกโอ้ยจังสิเอาไหนเด้อเนาะลุงพันเนาะ
ครับ
เออ
เอาจังสิละ
มามาบักลาบักค่ำบักบักขยันบักมันบักมัน เอ้ย
แล้วตัวนี้ฟังนี่
เอากล้องไปตั้ง
ตั้งใจ
ตั้งใส่กระตั้งแล้วก็เอาแนวตัดเล็กมา มันหนึ่งเมตร หาเมตร วัดไปกัน โตไปทั้งคุณ นั้น ตัดนี่ออกก่อนนะ โอ้หยิบออกก่อน เดี๋ยววัดทีละเส้นแล้วเขาก็ตัดห้าเมตรอสันสิได้ยืดยาว ตัดกับบัขาดโอ้ ย
ที่ไปหากล่องเพิ่นละลม
ไม่ข้ามเนาะ มีกล่องไหม อ่ะหาเทียนละเส้น ตัวเส้นใดกัดวัดหา โอ้
อย่าหลอกสิล่ะ
เอาเป็นจังใดก็ว่าเอา
ตบกลับคืนสิเออ
โอ้มันเสียงเล็กเนาะ
ไปอีก ไปอีก พอ
ฟังเนาะ
โอ้ภาษาลูกชายเจ้าคือมันมันมันมามันมัน มันมามันมานั่นแท้
คือบ่ยืดก่อนบ่ได้เลยนี่พูดเพิ่งมานี่
เอาก็ ดึงว่าไปตี ทำเอ้ย มันก็จะอาศัยมันจะได้ยืดยากดิ ถ้าตัวซ้ำเนี่ย เอาทางที่มันไหนก็ได้เอาเอาทางไหนก็ได้เอา เอาทางนี่ เออเอาทางนี่
มันสิได้อยู่บ่
เอาทางนี้ก็ได้นี่หาเมตรมันสิได้อยู่ดอกมั้ง เออทางหนึ่งมันบ่ได้ทางหนึ่งมันก็สิได้ละ
ก็จะมาเทิงเด้อ
อืมแต่มันเซิงเด้อ เด้อหามเด้อ
บ่ได้ยังวะ
อืม
พี่จะดึงเล็กก่อน
ต้องดัดซะก่อน
เอาฟังความดิ
พอดีโค้งมันมีตัวสั่นตัวยาวพร้อมเด้อ
สูตรสูตรสร้างสิทธิ์บ่เดี๋ยวนี้
มักง่ายคิดจะได้ บอกให้ดัดเล็กซะก่อนดัดรถ
ไปน้ำเสร็จแล้วมันเสร็จคือตัว
ได้สิทธิ์
อืม
เอามาได้ระดับแล้วเลิกบ่เลิกกันให้มันได้ระดับแล้ว
เอาแน่
นั่น โอ้
แต่เขาเอาแต่ตัด
เอาเจะความยางไปเลยเนาะไปจับไปถ่ายอยู่
เห็นอยู่บ่ระดับมัน
เราเอาเอาไว้ไก่เนี่ยเอา
เห็นอยู่บ่ตาเห็นอยู่บ่ระดับมัน
เดี๋ยวตากฝนเนาะ
โอ้
เออ ใจรันเด็กดัก
เอา น่าดัดตัวไป มันจะตัดเบิดนะ
ตัดไปก่อนบ่
โอ้
หาบอลขึ้นไป ตัวพี่ได้ตัวหาเมตร
เออมันก็หาเม็ดมันก็สิบเมตรละ
ทำกันบ่
เอามาเส้นนั้นมาก็ได้ตัวเส้นนั้นนะวัดละหาเมตรละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เส้นไหน
เอาเลย
ดัดเหล็กใส่ เดี๋ยวโขกน้ำกันอยู่นี่ เอา นี่เส้นนี้เออ
งอเล็กใส่เลยเนาะ
ต้องบีบเป็นตัวหนู เออ
ใส่ ใส่
อืม อืม นั่นละห้าเมตรหัน จำได้บ่ล่ะ
หาไม่ขี่ที่เลย ขี่บ่ได้ วัดลูกตาขี่ที่จำได้
หนู
จำไม่ได้ก็เดาเอาแหละ
โอ้เดาโอ้ อันไหนเส้นไหนเมื่อกี้เนี่ยเส้นนี้บ่
แม่น
เอา
ลองเบิ่งน่ะมันยาวซ้ำกันอยู่บ่ตัด
เอา หน้าจอมันคือมืดอือคืออยู่เนาะโอ้ ว่ามันจอดับ
มันบ่ขยับ
ทำนี่บ่
เอาได้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นย่านมันบ่เท่ากันเพิ่นว่า
กระดาษมา บ่ตรงกับสูตรเจ้าแล้ว
เออ
เป็นว่ากูรู้อยู่นี่ กดลงเรียบๆกดลงเรียบๆเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งแล้วเบิ่งเอา
ไอตัวเทียบเนี่ยมัน
จะถาม
ได้อยู่หาเมตรเท่ากันอยู่นี่
จะถามได้ว่าเลิกลงทำใดน่ะ
อืม ตัวไม่ได้เทียบแล้ว
แต่งให้มันงามเห็นบ่ระดับมีตาบ่
ครับ มีอยู่ครับ
เออมีตาก็ต้องเห็นว่าระดับนี่ใส่
เฮียเฮียไปใส่สองตาบัดนี้
ลืมเลยวะ
เอาไปอีกข้างหนึ่งก่อนครับ
สอง
ปกติสี่ตาพุ่นเด้อเจ้าน่ะ
อย่าไปหน่อยนึง
ขามันเอียงไปเบิ่งซูนมาเว้ยเบิ่งเลขสองเป็นเลขสี่แล้ว
บ่
<laughs> ไม่ยังโนดเลยนี่
ตัวนี้ก็ลืมลืมวะ
เวลาเกลี่ยดินนะเขาเกลี่ยแบบไหนเบิ่งเอาตัวอย่างเขาเกลี่ยแบบไหน
อ๋อผมต้องไปทางนั้นค่ะ
เกลี่ยมันคือกันแน่เกลี่ยนะ
เอาผมเอามาทางนี้จ้ะ
มันสวดพะวงพะวูอยู่
จังไหนนู
เกลี่ยจังไดก็เกลี่ยให้มันลงเสมอกันมันเป็นสวดพะวูพี่วี่อยู่เหยียบไปเหยียบมาอยู่
เล็กมันพลิก ดันยกมาหน่อย
ครับ
เอาเลยบอกทำไม
งามกว่านี้เขาเจ้าก็เอาจังว่าห่วย
เอาเลยเนาะ
อืม
ดัดตรงนี้นะมันเนี่ย
บลักกระดอนนี่
อืม
อันนี้บลักกระดอนแล้ว ได้อยู่เอาตัวข้างหลังออกตัวข้างหลัง ข้างหน้ามันต่ำ ก็เห็นเลขสามเส้นหนึ่งนี้กลางเงื่อนที่ล้อมนะเลขสามเก่า
เลขสองมันบ่
เลขสามเส้นหนึ่งแดงยังไง
อืม
เลขสามนี่คือเลขกล้องบอก
เล็กกล่อง
นี่แล้วเลขสามหุ่นนี่
โอ้สามหุ่น ใครไปเอามาบอก
อ๋อ
เอาเอามาเมื่อบอกมันมีจักเส้นครับ
มีเส้นหนึ่งมั้งเหลืออยู่หัน
อ๋อได้ครับ
ประมาณนี้ละยาวสำคัญนี่แหละ
ครับ
ประมาณสี่ห้าเมตรนี่ละ
เดี๋ยวผมจับอันนี้เดี๋ยวก่อนเด้อ
ไปยังเฮ็ดดอกไปแล้วเพื่อละไปเพื่อละมาสองชั่วโมงฮอดบุญเจ้าไปกลับ
พูดแล้วจองน้ำโมงครึ่งนะ
ไปไป
<laughs>
ไปไปไปยังเฮ็ดดอก
มันกระเทือนเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรไม่เรียบร้อย
มันก็แล้วดอก
ทำอะไรต้องให้แล้วเสร็จ
พากันกวดขึ้นไปเบิดเลยมันงามเลย
อย่าไปนะ
โอ้ บอกใครพี่น้องเอ้ย กัดตีนเจ้าของซะแล้วเนาะ
มักมี่กับเขา ไปอ้อกับซับมักมี่อ่อนมาให้โอ้
<laughs> บักมีบ่แก่
เอาคือเห็ดเพาะคืออยากกินอ่อนซะ
สำหรับคลิปนี้ก็
เออ
บางมี่ก็กินอ่อนแห้งแซ่บตัว
อีก
ไปบอกเมียเจ้าหัน
แม่นบ่ภาษา
แมน
ไปบอกเมียเจ้าหันให้กิน
<laughs>
โอ้ยกำลังยาดีเลย
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ
นี่ทหารเจ้าไปบอก
โอ้
คะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ย กระไรเจ้านี่ เห็ดเพาะกับมังมี